เพราะว่า ห้องน้ำเนี่ยประดุจห้องรับแขกนะ ครูไม่ใหญ่คิดเช่นนั้น ประดุจห้องรับแขก คือแขกเวลามาเยือนที่วัดเนี่ย สิ่งแรกเขานึกถึงเนี่ยนะ นอกจากสมภารแล้วเนี่ย
สุขา
อสุขาอ่าใช่ใช่ มันอย่างนั้นนะนะ คือที่เขาจะไปห้องสุขาเพราะเขามีทุกขา ทุกมันมันอัดอั้นตันตัว พออัดอั้นตันตัวก็ต้องหาทางพออึดอัดก็ต้องเอาอึดออกเนี่ย ต้องออกในห้องรับแขก ห้องน้ำเนี่ยเออนี่นะ <laughs> ทีนี้ถ้าห้องน้ำ ไม่สะอาด ก็เหมือนเราไม่ยินดีต้อนรับเขาอะไม่เวรกรรมเขาแต่เป็นเวรกรรมของเขา มันอย่างนั้นซะด้วย นี่ <laughs> เออ เพราะว่าเรายินดีต้อนรับเขาเนี่ยถึงต้องทำห้องน้ำสะอาด และถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้มาเยือน ไม่ว่าเป็นพระหรือโยมให้เกียรติ ผู้ให้ย่อมมีจิตใจที่สูงส่งและมีความ ยิ่งยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคือภาคภูมิใจอยู่ในตัวเพราะในฐานะเป็นผู้ให้เนี่ย ให้เกียรติเนี่ยให้สิ่งที่ดีที่สุดคือเกียรติ เกียรติยศ นี่นะจ๊ะในการต้อนรับนี่ ผู้ให้แปลว่าต้องมีเยอะ จึงให้ได้ <laughs> แปลว่าผู้ให้เป็นผู้ที่มีมากกว่า มีก่อน นี่จ้ะ แล้วพอห้องน้ำสะอาดเดี๋ยวทรัพย์ไหลมา เข้าวัดเออนี่นะ ถ้าห้องน้ำไม่สะอาดทรัพย์มันไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็จะกระดอนออกจากวัด เออนี่เนาะ มันอย่างนั้นซะด้วย มันจะเป็นเรื่องที่ simple simple ที่เรานึกไม่ถึงเลย ว่าห้องน้ำเนี่ย คือห้องดูดทรัพย์ เออ เมื่อทรัพย์มันอยู่ในกระเป๋าคนอื่น นี่เนาะแล้วเราให้เกียรติเขา การต้อนรับเขาอย่างดี ด้วยความ ห้องน้ำสะอาดแต่เขาสบายใจรื่นรมอะไรเงี้ยอย่างนี้นะใจเขาก็สบาย เลยเห็นบุญญสถานในแต่ละวัดเนี่ยสะอาด มันช่วยลดทุกข์เข้าไปแล้วได้ค่อนแล้ว ที่เขามีอยู่หรือเขามีสุขแล้วเขาก็สุขเพิ่มขึ้น เพราะว่าได้พื้นฐานที่สำคัญของใจคือใจสบาย ที่เออยังไม่เจอเจ้าว่ายังไม่เจอพุทธบุตรเลย เจอแค่กำแพงกับ พื้นดิน นี่เสนาสนะมันสบายใจไปแล้วเนี่ยยังไม่ต้องคุยกันเลย นี่เนาะ นี่มันสบายใจเออ ถ้าใครมีใจสบายเป็นพื้นฐาน เวลาเขานั่งหลับตานี่นะ เข้าถึงธรรมง่าย แปลว่าถ้าเราจูงมือเขา ให้ได้บรรลุธรรม เราก็จะมีส่วนแห่งบุญตรงนี้ด้วย นี่จ้ะ แล้วก็ความพร้อมเขาที่จะ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญบุญก็จะเกิดขึ้น เนี่ยจ้ะ ห้องน้ำนี่สำคัญ นี่นะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อนรับเขา อย่างดีจึงจะเป็นต้องศึกษาเรียนรู้เนี่ยเพราะบางทีเรามองข้ามไป ทั้งๆที่เรา มองเข้าไป และเราก็ได้เข้าไปนี่นะ และทุกวันแต่เราก็มองข้ามไป ซึ่งมันมันไม่ได้เนี่ย